ช่วยอีกทีวันไหนแน่นอนช่วยอีกที
สี่พันแล้วนะแม่
สี่พันแล้วครับได้ร้องเพลงอีกแล้วพี่แมนเตรียมเพลงเดี๋ยวผมเตรียมเพลงให้ก่อนเมื่อกี้คนขอตอนนะฉันเข้ามาเยอะมากนะครับขออยากจะบอกว่าร้องไปแล้วแต่ขอเอาเพลงอื่นหน่อยดีกว่านะฮะ
ไปแล้ว มีสภาวะหลายครั้งนะครับที่ขอมา
สภาวะทิ้งตัวเหรอครับสภาวะทิ้งตัวขอมาเดี๋ยวจัดให้นะครับห้าพันปุ๊บสภาวะทิ้งตัว
อ่า เดี๋ยวจัดให้ โอ้ยนี่มีเค้ก
มีเค้กมา
ไม่ต้องไม่ต้อง
แต่พี่ดูดีใจทุกอย่างเลยพี่บอกผมเค้กนี่คืออะไร
ผมดีใจต้อง เค้กคือแบบรางวัลใหญ่เค้ก
ยาย ขอบคุณครับอยากรู้ชื่อได้ไหมอยากรู้ชื่อว่าใครที่ให้รางวัลยาย
เขาเขียนชื่อ
ผมเมื่อสักครู่นี้
มันมีชื่ออยู่นะครับนี่ครับนี่อ่านชื่ออ่านชื่อ
มีชื่อเหรอครับ ทรง ขอสายตายาวขอเพลงออโรราด้วยออโรราร้องให้ฟังแน่นอนนะครับเพลงใหม่ของผมนะฮะส่งละพี่พี่พี่ชี้มั่วมากพี่ชี้มั่วมาก
แต่เนื่องจากเร็วเร็วมากอ่านไม่ทัน ห้าแล้วนี่นี่ปลาหมึกนี่
เอ้ยสี่พันห้าแล้วนะครับผมขออีกนิดนึงขออีกทีนึงขออีกนิดนึงห้าพันปุ๊บสภาวะทิ้งตัวมาแน่นอนนะฮะ ผมเหมือนอะไรรู้ป่ะพี่เอเหมือนอยู่ที่เชียร์รถบัมป์อ่ะ จริงผมเชียร์รถบัมป์งานวัดเลย
เต้นเต้นยังไงเต้นยังไงนะเต้นยังไง
ฮะ
เต้นเต้น
รถบัมป์เหรอผมไม่ทันจังหวะไม่ได้แล้วเอาใหม่เดี๋ยวผมมือใหม่ที่ผ่านมาเรียกว่าอะไรร้องไปเมื่อสักครู่นี้โอ้โหพ่นไฟเลย <laughs> โป
จะห้าแล้วคุณจะห้าพันแล้ว
ของขวัญ จิกฟันห้าพันนะครับสี่พันแปดพี่ครับผมตื่นเต้นมากตอนนี้อะดรีนาลีนผมหลั่งมากๆเลยผมบอกเลยนะ ขอน้ำหน่อยที่รักที่รัก
ผมมีน้ำ
รักขอน้ำหน่อยพี่ขอเออแกะฉลากให้ผมนิดนึงโอ้โหไปยิงแบงค์กันมาโอ้ขอบคุณครับเปิด
นี่ไม่ได้แกะไม่ได้แกะ นี่เอานี่นี่เปิดแล้วโอ้โหสุดยอดจริงนะจะห้าแล้วจะห้าแล้วทุกคนจะห้าแล้วเราไปที่ห้าด้วยกัน
เปิดน้ำฉลองทุกคนสี่พันเก้าดูสดนะครับโอ้โห
ไปที่ห้า
อืม
ไปที่ห้าด้วยกัน